สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมสวนผลไม้วิวเขานะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ ขนาดของที่ดินคือ1ไร่1งาน16 ตารางวา ตรงนี้นะคะเจ้าของปรับลดราคาแล้วนะคะ เดิมเคยขายยกแปลง 1,500,000 บาท ตอนนี้เจ้าของรีบขายนะคะ เป็นยกแปลง 1,390,000 บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคาที่เหล่งแจ้งไปเนี่ย เป็นราคารวมค่าโอนค่าภาษีไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมา ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินจะติดถนนลาดยางนะคะ อันนี้จะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ขอบเขตที่ดินของเรานะคะ จะเริ่มต้นจากเสาตรงนี้นะคะ แล้วก็ยิงยาวไปเลยนะคะ แล้วก็เสาตรงนี้มันเป็นเสามุมอีกเสาหนึ่งที่เป็นตรงโค้งเนาะ ก็หน้ากว้างนะคะ จากด้านนี้นะคะ จนถึงเกือบถังขยะเนี่ย ตัวที่ติดถนนลาดยางเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่ดินของเราเนี่ย มันจะกว้างกว่าด้านหน้านะคะ เป็นต้นไม้สูงสูงด้านเนี้ย จนถึงทางตรงเนี้ยประมาณ 32 เมตร แนวยาวนะคะ ประมาณ 80 เมตร ตัวที่ดินของเราเนี่ยจะหันหน้าด้านเนี้ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ เป็นทิศเหนือเลย แล้วก็ตัวความสูงจากระดับน้ำทะเล 31 เมตรนะคะ ตัวแถวนี้นะคะ ถ้าน้ำที่ใช้ทางการเกษตรนะคะ จะมาจากอ่างเก็บน้ำวังปานะคะ จะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำวังบอน เขาจะปล่อยมาวันเว้นวันนะคะ เพื่อให้ตัวชาวบ้านนะคะใช้น้ำได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำใช้ ส่วนผลไม้ที่เห็นว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าเจ้าของอะค่ะ เขาไม่ได้เข้ามาดูแลเนาะ มันก็เลยเป็น ไม่โตไม่สมบูรณ์ เปรียบเทียบกับแปลงเพื่อนบ้านเราอันเนี้ยส่วนทุเรียนเพื่อนบ้าน ส่วนเพื่อนบ้านนี่สมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าที่เจ้าของไม่ได้ดูแล เพราะว่าเจ้าของอะค่ะ เขาคลอดลูก แล้วลูกเขายังเล็กก็เลยไม่ได้มาดูแล ก็เลยได้ปล่อย แล้วก็ตอนนี้ก็เลยต้องเสนอขายนะคะ พาเดินดูเนาะ ตัวที่ดินของเรานะคะ ก็จะติดถนนสาธารณะ2ด้านนะคะ ด้านหลังก็ตรงบ้านเนี่ยค่ะ ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลาดยาง เป็นถนนดินธรรมดาเนาะ แล้วตรงเนี้ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา ก็ผ่านที่ดินของเราเลยเนาะ แล้วก็เดินทางเข้ามาก็สะดวกเข้ามานิดเดียวอะค่ะ เข้ามาจากถนนเส้นหลักที่จะไปอ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ เข้ามาประมาณสักไม่ถึง200 เมตรอะค่ะ เข้ามาก็เจอที่ของเราเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ เป็นวิวเขาใหญ่เนาะ ที่ดินตรงนี้นะคะไม่ต้องถมเลยนะคะสามารถใช้งานได้เลยลูกค้าจะมาปลูกบ้านแล้วก็มาทำสวนก็ได้นะคะ1ไร่1งาน16ตารางวาก็เกือบ1ไร่2งานนะก็ พื้นที่ดูแลกำลังพอดิบพอดีเลยนะคะอันเนี้ยสงสารต้นไม้มากเลย เขาก็จะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดนะคะตรงเนี้ยแล้วก็มีมะม่วงที่อยู่รอดได้เนาะ ส่วนผลไม้ที่ต้องการดูแลเนี่ยอันเนี้ยไปแล้วแต่เหลือทุเรียนต้นหนึ่งที่ยัง อยู่รอดได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะพิกัดใกล้ๆเลยถ้าลูกค้าจะมาดูนะคะเหล่งรบกวนให้นัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาชมเนาะพิกัดใกล้ๆก็จะเป็นสำนักสงฆ์โคกพระนะคะห่างจากที่ดินของเราประมาณ500เมตรเนาะ แล้วก็ตัว อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ ห่างของเราก็ประมาณ5กิโลด่านเก็บเงินเขาใหญ่นะคะฝั่งปราจีนเนี่ย ห่างจากเรา7กิโลน้ำตกวังม่วงนะคะห่างจากเรา8กิโลตัวเมืองนครนายกโลตัสนะคะโรงพยาบาลเนี่ยห่างจากเรา22กิโลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะห่างจากเรา97กิโลค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นทำบ้านพักตากอากาศนะคะ บรรยากาศดีเลย ตรงนี้นะคะนาหินลาดนะคะตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะเป็นเขตติดต่อกับปราจีนเนาะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะเพราะว่าเป็นที่เขา ไม่ใช่ที่ลุ่มเนาะ อันนี้เขตของเราอยู่ด้านนี้นะ ที่เหล่งบอกก็คือถนนสาธารณะด้านหลังนะคะ จะมีถนนสาธารณะอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยเข้ามา เป็นถนนสาธารณะนะคะ อันเนี้ย ด้านหลังกว้าง32ก็คือตรงเสาปูนตรงนี้นะคะจนถึงเสาปูนตรงนู้น32เมตร อันนี้ถ้าเราไม่ค่อยได้ดูแลสวนนะคะก็ต้องปลูกพืชที่มันค่อนข้างทนทานเช่นมะม่วงนะคะ ฝรั่งนะคะอาจจะต้องได้ลงไว้ขนุนนะคะ ลงไว้เขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะแต่ถ้าสมมุติพืชที่มันค่อนข้างบอบบางเช่นทุเรียนมังคุดอะค่ะลูกค้าอาจจะต้องได้มาดูแลเนาะ ข้างในก็ยังมีบ้านพักตากอากาศอีกเป็นบ้าน2ชั้นนะคะเราปลูกบ้าน2ชั้นเนี่ยเทควิวค่อนข้างสวยเลยเห็นไหมคะอันเนี้ย วิวเขา สวยค่ะตรงนี้แล้วราคาไม่แรงด้วยนะคะ ลูกค้าได้ที่เกือบ1ไร่ครึ่งนะ ลูกค้าได้ในราคา 1,390,000 บาทนะคะ หาไม่ได้นะคะ ที่ไม่ต้องถมเลย ที่ดินเดิมๆดินค่อนข้างดี ปลูกผลไม้เหมาะนะคะ ดูที่ที่ติดกันนะคะ ปลูกทุเรียนปลูกมังคุดนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายเพราะว่าของเราติดถนนลาดยางนะคะ ไม่ลำบากเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่ดินนะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ